ไปกันที่อะไรเบาๆทางการเมืองดีกว่าไหม
อันนี้เบาใช่ไหม
เบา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  เมื่อคืนหรือเปล่าเมื่อคืนนี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เมื่อคืนคุณอนุทินได้โพสต์ใน Facebook ของตัวเองเป็นภาพสองภาพ
ค่ะ
เอาไปดูนะเป็นภาพสองภาพ
สองบุคคล
ภาพซ้ายมือบนจอเป็นภาพคุณพ่อคุณแม่ภาพขวามือเป็นภาพอุลตร้าแมนแน่ๆ
ใช่ค่ะ อุลตร้าแมนแปลงร่าง
โพสต์ภาพอุลตร้าแมนประกบกับภาพของคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างไร โพสต์ภาพเสร็จสรรพเรียบร้อยก็บรรยายใต้ภาพว่า
พ่อกับแม่ก็หน้า
ขยายภาพคุณพ่อคุณแม่สักนิดสิครับว่าคุณพ่อคุณแม่ทำท่าอะไร
ทำท่าอะไร
ขยายขึ้นมาเลยนะฮะ เห็นไหมเอ่ย
มือแบบนี้คุ้นๆไหมเห็นบนเวทีเมื่อ 2-3 วันก่อนหน้านี้จำได้ไหม
ก็บนเวทีภูมิใจไทย
ใช่
ที่โรงละครอักษรา
พลัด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  มันเหมือนแปลงร่างนั่นแหละ
สโลแกนหาเสียงของพรรคภูมิใจไทยเขาเล่นกับคำว่า plus
บวกพลัด
ที่แปลว่าบวก
บวก
plus ที่แปลว่าเพิ่มขึ้น
ใช่เพราะนั้นสัญลักษณ์เครื่องหมายก็จะเป็นทำบวก
plus สัญลักษณ์ของ plus ก็คือบวก ดังนั้นบนเวที บิ๊กอีเวนต์ของภูมิใจไทยที่โรงละครอักษราเมื่อ2วันก่อน
6 คนที่อยู่บนเวทีอะ
6คนบนเวทีพร้อมใจกันทำท่าอุลตร้าแมนด้วย
ท่านี้แหละพลัดน่ะเขาใช้คำว่าท่าพลัดเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่ของ
เอามือสองข้างขึ้นมาทำเป็นบวก
คุณอนุทิน ก็
เล่นด้วย
เล่นด้วยแล้วก็ให้ลูกหลานถ่ายภาพ
ค่ะแล้ว
ลูกๆก็เอาภาพคุณพ่อคุณแม่ที่ทำท่า
สงสัยส่งไปให้คุณอนุทิน
plus ทำท่า plus มาโพสต์
คุณอนุทินเอามาโพสต์
แม่ แล้วก็จับไปเปรียบเทียบกับภาพของอุลตร้าแมน
แปลงร่าง
เอ๊ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไปก๊อปปี้มาจากภูมิใจไทยแล้วภูมิใจไทยไปก๊อปปี้มาจากอุลตร้าแมนหรือเปล่า
ก็ท่าคล้ายๆไง
น่ารักดีเอา
อ่ะเป็นสีสันทางการเมืองอย่าไปเครียดเยอะเพราะอย่างอื่นเครียดเยอะละ